ใครที่ไปเซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลชิดลมนะ จะเจอกับลานมรกต ซึ่งมันคือที่ดินแบบ หัวใจมหาสมุทร แล้วเนี่ย super prime super very super prime เออ ซึ่งเจ้าของที่ดินนะครับ นั่นก็คือครอบครัวสุโกศลนะ ครอบครัวสุโกศลคือครอบครัวไหน คุณกำมลาสุโกศลเนี่ย อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน อ่า แล้วก็เป็นเจ้าของโรงแรมสุโกศลนะเธอ โรงแรมสุโกศลนี่ห้องอาหารจีน อร่อยมาก อร่อยสุดๆ แล้วใครจะไปจัดงานแต่งงานที่นั่นนะ ติดต่อเซลล์ชื่อบุ้งกี่ได้นะเธอ เออ งานแต่งงแต่งงานจัดลงจัดเลี้ยงสัมมนาเลิศๆอยู่ โรงแรมสุโกศล เขารวยอยู่แล้วไงเธอ เขาก็เลยออกหนังสือมาล่าสุด เปิดผนึกมาเลย คือมีคนไปลือว่าเขาจะขายที่ตรงนั้น ไม่ขายค่ะ ไม่ขายนะคะ เออ ที่ดินตรงนั้นเนี่ย ก็คือมันใหญ่ ใหญ่มากเธอ มันไม่ขายเธอ เท่าไหร่ยังไงก็ไม่ขาย เขาไม่ได้เดือดร้อนเงินค่ะ เชิดเชิด เปิดจดหมาย เปิดผนึกมาเลย นะ เออ ใครไปลงไปลือว่าเขาคงว่าเขาขาย เขาเปิดจดหมายมาเลยนะคะ ว่าเขาไม่ขาย เขารวยมากเธอ เขาไม่ได้เดือดร้อน เก็บไว้อย่างนั้นนะ เก๋ๆ เออ แต่ก็อย่าลืมนะ เออ ใครจะไปจัดงงจัดงานที่โรงแรมสุโกศลเนอะ ติดต่อเจบุ้งกี่ได้นะ เออ เซลเซลเป็นเซลเป็นเพื่อนนี่อยู่